ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K ทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย TSUYOI
เปิดศึกเดือดเฉพาะกิจไชยานุภาพปะทะคาราวานยาว้าแดงดวลสนั่นป่าสุดท้ายสู้กองทัพไทยไม่ได้ทิ้งเป้หนีพร้อมเผยลับอึ้งเตรียมขนล็อตใหญ่อีกรอบ หน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพปะทะกองทัพว้าแดงสุดเดือดหลังเตรียมลักลอบขนยาล็อตใหญ่เข้าประเทศไทย ก่อนจะไปรับชมข่าวอย่าลืมกดติดตามช่องทางของอ้นที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าจอเอาไว้ด้วยนะคะซึ่งอ้นก็จะมาเล่าข่าวสรุปประเด็นข่าวในรอบวันนะคะที่ทาง The Critics แล้วก็รวมถึง Thailand Lover ได้นำเสนอไปในช่องทางนี้ค่ะไปติดตามกันเยอะๆนะคะเมื่อช่วงเย็นของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ หกแปด ค่ะเกิดเหตุด่วนซึ่งกองทัพไทยหน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพได้เกิดการปะทะกับคาราวานยาซึ่งมีอาวุธปืนยาวครบมือที่เดินทางเข้ามาจากฝั่งชายแดนไทยพม่าซึ่งก็ไม่ต้องคาดเดาอะไรเลยค่ะกลุ่มว้าแดงแน่นอนเพราะว่ากลุ่มว้าแดงเนี่ยก็คือเจ้าของโรงงานยานรกหลายแห่งในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวค่ะโดยทางด้านของร้อยเอกพิทยะตะวงรัตน์ค่ะผู้บังคับกองร้อยทหารม้าที่สี่รอกมลปุญญปรีดาพงศ์รองผู้บังคับกองร้อยทหารม้าที่สี่หน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพและร้อยโทกรกฎศรีสุโขหัวหน้าชุดลาดตระเวนเฝ้าระวังเฝ้าตรวจนำชุดปฏิบัติการทหารออกตรวจลาดตระเวนเฝ้าตรวจชายแดนอย่างต่อเนื่องตามข้อสั่งการพลตรีกิดากรจันทราผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองหลังสายการข่าวทหารแจ้งมีกลุ่มขนยาเสพติดเข้ามากระทั่งเย็นวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ขณะชุดปฏิบัติการกองร้อยทหารม้าลาดตระเวนไปถึงพื้นที่ชายแดนบ้านลานดอยสันจุตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่พบกับกลุ่มคนจำนวนประมาณ แปด คนพากันเดินแบกกระสอบฟางและในมือก็ถืออาวุธปืนยาวมาด้วยเจ้าหน้าที่จึงได้ให้สัญญาณหยุดตรวจแต่ว่าคนในกลุ่มดังกล่าวได้พากันเตรียมหลบหนีและใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่เพื่อเปิดทางทำให้เกิดการยิงปะทะกันนานประมาณ สิบ นาทีเมื่อสิ้นเสียงปืนฝ่ายตรงกันข้ามได้ล่าถอยเข้าป่าไปได้แต่ว่าได้ทิ้งสัมภาระเอาไว้เป็นกระสอบฟางจำนวน สี่ ใบภายในบรรจุยาเสพติดประเภทยาบ้าโดยใบแรกบรรจุใบละประมาณ หนึ่งแสน เม็ดส่วนอีก สาม ใบบรรจุใบละ สองแสน เม็ดรวมเป็นของกลางยาบ้าทั้งหมดจำนวน เจ็ดแสน เม็ดล่าสุดพันเอกฐานพัฒน์แสงนาครองผู้บังคับการหน่วยเฉพาะกิจไชยานุภาพกองกำลังผาเมืองร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอฝางตำรวจภูธรฝางตำรวจตระเวนชายแดน สาม สามสี่ อาสารักษาดินแดนฝาง แถลงว่าทางทหารได้พบมีกลุ่มคนดังกล่าวเนี่ยมีสัมภาระแล้วก็อาวุธปืนก็เลยสั่งให้หยุดปลดอาวุธเพื่อขอตรวจสอบแต่ว่าฝ่ายตรงข้ามยิงเปิดทางหนีทันทีทางทหารม้าชุดปฏิบัติการจึงได้ยิงตอบโต้นานร่วม สิบ นาทีฝ่ายขบวนการขนยาเสพติดก็ได้ทิ้งสัมภาระตรวจพบภายหลังว่าเป็นยาบ้า สี่ เป้ดังกล่าวก็คือประมาณ เจ็ดแสน เม็ดค่ะซึ่งก็ได้นำส่งพนักงานสอบสวนสภ.ฝางเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปจุดปะทะครั้งนี้ห่างจากชายแดนไทยเมียนมาไม่ถึง ห้า กิโลเมตร และก็ทราบว่ายังมียาเสพติดอีกหลายชนิดที่ยังรอโอกาสลักลอบขนเข้าประเทศไทยเพื่อส่งนายทุนทางกองกำลังผาเมืองยังเข้มข้นในการปฏิบัติการชายแดนอย่างต่อเนื่อง
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีกาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอากาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ